เนี่ยเสื้อแดงโดนกูยิงแน่วันนี้
เออเสื้อแดง
ไอคริปโต
เสื้อแดงก็เอาก่อนเลย
คริปโตนิวคาสเซิลแล้วก็ปากาโร
คริปโตตากตี้
ตรงข้างหลังนะ ตีเดียวตีเดียวตีเดียว
no สามกล่องใจเราตรงกันนะเนี่ย
อืม
ละ โดนอย่างเงี้ย
ไม่มีอะไรเลยพี่มีปืนกระบอกเดียวไม่ตาย
พี่โดนมันยิงตายแน่
อยู่หน้ากูเลย
โอ้โหแล้วจีเจ็ด
I've got an Evo shield here. It's cool. Level two. Hey friends, I've got sniper ammo here.
มีวิงแมนวิงแมน
โดนนะตอนนี้เฮ้ยคารินโววะ
ครับผมครับ
เจ็บ
บนข้างบน
ไปแล้วมังกรโล
แบบนี้
บนข้างบน
ข้างล่างข้างล่าง
ตรงนี้เลย
ข้างบนนี่ว่ะ
ข้างบนพี่ข้างบน
บนสามตัวเลย ต้องขึ้นทีคนละฝั่งขึ้นฝั่งเดียวกันดักไง
ถ้าขึ้นบอกนะพี่เดี๋ยวผม skill ขึ้น
เอายังอ่ะ
มันอยู่ตรงเนี้ย
อ่ะพี่ขึ้นแล้วพี่ขึ้นแล้วหนึ่งสองอ่ะพี่ขึ้นแล้วพี่ขึ้นแล้ว
ตัวหนึ่งอะนิวคาสเซิลอะ ผมขึ้นแล้ว
อยู่ชั้นบนสุดเลย
ใช่ใช่ คริปโตเจ็บ
ขาว ก็ขึ้นก่อนเราแตก
Giving my shields a recharge.
โอ้ยกูขึ้นไม่ได้
แตกเขาเลือดเจ็ดสิบสามนิวคาสเซิล
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปพี่ปั๊มอยู่
หลัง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 นี้
ข้างบนนนข้างบน
บังรอก่อแตกบังรอก่อแตก
เขาเลยเจ็ดสิบ ก็แต่อีกหนึ่ง
ดาวดาว
นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
Zip line.
ในห้องในห้อง
Over there.
ขาว
The enemy.
เจ็บหนึ่งเจ็บ เฮ้ยนี่มันลกขนาดกดนันติใส่ตัวเองเลย
ใช่ใช่ลบจัด
ระเบิดเข้าไป อัดระเบิดเข้าไป
โอ้จากอย่างแน่เนี่ยทั้งแก๊สทั้งระเบิดทั้งนี้
อัดระเบิดเข้าไป
ระวังหลังเข้านะรีบยิงรีบจบ
โอ้
มันเข้าได้ทางเดียวอ่ะไอ้เหี้ยมันเสียเปรียบ
I am taking fire, friends.
ใช่
กี่ตัวรอปักปักดาวอยู่
ตายตาย เจ็บอีกหนึ่ง
ดูแล้วดูแล้วดูแล้ว
ตะไคร้ตีดอะ
ตีเราตีเรา
โอ้
เราเสียเปรียบเนี่ยถ้าเกิดมันตีมา มันเข้าไม่ได้มันมีแก๊สอย่างเงี้ยไปเถอะ นอกจากว่าจะรอมันออกมา
จะแตกจะแตกจะน็อก
กูไปขึ้นข้างบนเดี๋ยวกูขึ้นข้างบน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกระแตกอีก
ไอ้เหี้ย
ไอ้นี่
โอ้ไม่ได้ไม่ได้แก๊สบานแก๊สบาน
โอ้โห โอ้โห
ขอคิวหน่อยครับ
เออเอาไปยืนเก็บของอยู่
ปั๊ม
Using my Phoenix kit.
ปั๊มก่อน
Took out an enemy.
ทันไหม ทันอยู่
Taken out more enemies.
อย่าหนีผม
จบแล้ว
Picked up our friend's banner. We can. That enemy shield.
อ้า วแต่
ไปชิวนะ
Last member.
อ่า
Work team.
มันอยู่ไหน
อยู่ล่างอยู่ล่าง
ไม่มีเอ้ยเหี้ย
Don't worry, I'm here.
กูไม่มีอันนี้อ่ะ
ตาย
แตก
ไม่มีกันวงอ่ะ
แตก
ขี้เกียจ คิดแล้วก็เด้งกัน
Incoming care package.
เฮ้ย
เฮ้ยเอ๊ะ ข้างในเหรอ
อ้าวน็อกกันอะ
อ่ะ
Enemy down. Recharging.
ห้าสิบ ก็แตก
เอาไอ้นนท์ไอ้เหี้ยมาโดนอาร์ค
Giving my shield a
ผมก็โดนเหมือนกัน ไอ้เหี้ยมีคนอยู่ข้างบนวันนั้น
แล้ว
Throwing Arc Star.
ไอ้ตัวที่เรายิงกันนะ แตกน็อก
Enemy shield.
อีกสามนัดพอนะ
มันเกิดใหม่มันลงมาเมื่อกี้แต่กลัวเกิดใหม่นะ
Shield.
ขาว
ใช่ใช่
คอมโบมันพิวจัง
เม็ดหนึ่ง
เกาะม่วงสองตัวเลยข้างบนเจ็บสอง คนละยี่สิบสามสิบ
มันไม่แม่นหรอกโอ้
ให้น้องเปลี่ยนปืนเหรอ
ปืนอะไร
ผมพี่ผมเปลี่ยนผมเปลี่ยน
เปลี่ยนทำไมไม่มีกระสุนนะ
ไม่ไม่ยิงลองบูพี่ เฮ้ยมีตัวใต้มีตัวใต้
เฮ้ย
Coming to kill us.
ขึ้นมา
ไหนว่าตัวข้างใต้อยู่ไหน
Enemy taken down.
โอ้โหแบบแบบ
More enemies down.
พอแตกไปแล้วข้างบน
Reloading.
อยู่ไหนวะ
Just eliminated the
ตายแล้วตายหมดแล้ว
Recharging shields.
เฮ้ยมีคนมามีคนวิ่งเข้ามา
With enemy.
ปังขึ้นแล้ว
มีตัวเดี๋ยวเดี๋ยว
Who's ready to fly on a zip line? I am.
ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
Damages. Only thirty seconds left on the clock.
ข้างในข้างใน
The ring's close.
ปังเจนปังเจน
แตกก็แตก โอ้โห ไม่ทัน
ชุบได้พี่ชุบได้
ตอนนั้นตัวเดียว
Don't worry, I'm here.
สองตัว
มันเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งชุบอยู่
เดี๋ยวผมปั๊มฟินิกซ์ครับ
เจ็บเจ็บสี่สิบสี่สิบสี่สิบ
ข้างล่างใช่ไหม
เออ
Contact with hostile.
เดี๋ยวผมลงหลังมัน
ไหนวะอะไร กูไม่เห็นเลย ล่างสุดเลยเหรอ
มันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว
ตกแตกก็แตกก็ได้ เขาเรียกยี่สิบ
เราฝั่งนู้นจริงนะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เอ๊ะฝั่งโน้นยิงผมแตก
เนจี้จะหมดแล้ววะ
ไปอยู่ข้างล่างเหรอ เนจี้มีแต่ข้างล่างนั่น
น็อกหนึ่งนะ ขอไปเก็บก่อนได้ปะ
ใช่
แต่ว่า energy ยังไม่มีแล้วนะ
ข้างล่างไงข้างในอ่ะ โอ้ยโอ้ย
วงมาตอนนี้วงมา วงเจ็บ ลอยลอยลอยยังไง
เอาเลยเหรอ ไม่ปั๊มก่อนเหรอ เจ็บเจ็บเจ็บ แต่ไม่ตาย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาว ตายตาย
อุ้ยจะตายแล้วนัดเดียวเออสวย
ดาวหนึ่ง
หมด
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
Hi, we downed enough on your feet, darling.
ท้าย ที่ท้าย
Plenty of fight left in you.
ที่ท้าย
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
โอ้
มีสัก
เดี๋ยวตั้มแพดเข้า
ไออีกสามเปอร์เซ็นต์มีอันเตีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปั๊มอยู่ มันมีตัวข้างบนยอดเขาอ่ะอีกตัวหนึ่งอ่ะเอาข้างบนยอดเขา
นี่คืออะไรข้างบน เม็ดหนึ่งสองเม็ดจะตาย
ปั๊มยังปั๊มแล้วบอกนะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ไปพร้อมแล้วผมพร้อมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเอาบนเนินนะมันยิงเราฟรีนะบนเนิน
ไปดิราคา บนเนินมันลงไปแล้ว เฮ้ยมันมาหลังเราอะ ข้างในข้างใน
ในบ้านไอ้เหี้ยในบ้านหมดเลย
อยู่นี่อยู่นี่
ในบ้านในบ้าน มาเต็มที่
อีกนานไหมที่เจ้าจะออกมา
มันสายแคมป์ว่ะ ใส่แคมป์ พ่อหนุ่มใส่แคมป์กันพวกนี้ ต้องพังประตูฝั่งหนึ่งอ่ะ
พังไว้ได้เออฝั่งนั้น
ผมพังแล้วพังแล้วฝั่งฝั่งฝั่งเราเนี่ย
เข้าฝั่งนั้นแหละ
วิโอ้โหคมนะคมนะคมนะ
สองก็บอกไงไปเลยคม เข้ามาเข้ามา จะแตก
สวยสวย
จะดาวจะดาวนะเดี๋ยวแตะดาวเลย
เจ็บอีกหนึ่ง
ขอแตกอีกหนึ่งบัคคารี่
โอ้ยระเบิด
บัคคารี่ขอแตกแล้ว
โดนโดนโดนเจ็บโดนเจ็บอยู่
ปลุกเลยนะเดี๋ยวกูแทงให้หนึ่งสอง
ตรงนี้ตรงนี้
น็อก
ไหน
ไป
อยากช็อตอีกาว่ะ
You are the Apex Champions.
ขอช็อตอีกาหน่อย
กระต่ายนะตามกระต่ายนะช็อตอีกาเหรอ
หุ่นไลกาไม่ผิด
อ๋อหุ่นไรกา